So whatever you play, pay with Razer Gold.
เผื่อเพื่อนๆอยากจะรู้นะครับว่าแพ็คเสียง 2 อันนี้มีเสียงประมาณไหนนะครับ ผมก็จะมีรีวิวให้ดูในคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และวันนี้นะครับก็มีแพ็คเสียงมาใหม่นะครับซึ่งจะเป็นแพ็คเสียงของน่าจะเป็นดาราอินโดนะสำหรับแพ็คเสียง Pavita Pierce นะฮะไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ และอีกแพ็คเสียงหนึ่งก็จะเป็นแพ็คเสียง MK Voice Pack เอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นดาราจากที่ไหนนะผมก็ search หาไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเขียนว่า MK พอไป search หา MK ก็เจอ MK Suki ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาข้อมูลจากไหนดีนะสำหรับแพ็คเสียงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ obtain หรือว่าได้มาในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้คริสตัลฟ้าอันนี้นะครับต้องแลกถึง 200 ชิ้นเลยนะหรือถ้าเกิดแลกเป็น UC ก็ประมาณ 4,000 UC นะครับต่อแพ็คเสียง แต่ผมไม่แนะนำนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้จริงๆเพื่อนๆก็สามารถไปที่ Treasure หรือกล่องเบตเตอร์เลตใช่ไหมเพื่อที่จะมาซื้อได้เลยนะครับ อันละ 3,000 UC เท่านั้นคุ้มกว่าการที่เราจะไปแลกคริสตัลสีฟ้าเพื่อที่จะไปแลกซื้อมานะครับและในกล่องนี้เองนะครับก็มีแพ็คเสียงที่ต่างกันไปอยู่นะมีทั้ง Ultimate Edition ที่มีถึง 76 เสียงมีแบบ 30 เสียงและมีแบบ 27 เสียงด้วยนะครับรวมถึงทางด้านของแพ็คเสียง MK ด้วยนะเหมือนกันนะครับ 76 เสียง 30 เสียงแล้วก็ 27 เสียงนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าแพ็คเสียงเป็นยังไงก็สามารถมาดูได้เลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่สำหรับแพ็กเสียงที่ผมจะรีวิวผมก็จะรีวิวแบบ 27 เสียงนะครับเพราะว่ามันยาวมากๆนะฮะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองไปฟังเองก็สามารถ search หาได้เลยนะครับตามที่ผมพิมพ์เลยนะ Pavita search หาได้เลยเจอแน่นอนนะครับ
Aku perlu pistol. Musuh! Jangan tembak! Menunduk! Jangan buru-buru. Jangan sampai terlihat. Merunduk. Musuh di depan. Tunggu! Masuk ke mobil. Di depan ada bahaya. Biar aku yang nyetir. Sembunyi di balik pohon. Ayo, lari di tepi zona. Masuk ke dalam rumah. Aku ada suplai. Oke. Tidak. Terima kasih. Musuh tersingkir. Tolong, aku dikepung. Aku ditembak.
Sebelah sini.
ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับแพ็กเสียง Pavita นะฮะแต่สำหรับแพ็กเสียง MK ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Aku nak senapang. Jaga, ada musuh. Jangan tembak. Tunduk, tunduk. I got you, bro. Menyorok, menyorok. Cacing. Bongkok, bongkok. Guys, ada musuh depan. Tunggu. Masuk, masuk, masuk. Masuk kereta. Zon selamat. ASAP. Lari, lari. Masuk, masuk, masuk. Masuk kereta. Bahaya depan. Biar aku drive. Cover, cover, cover. Lari tepi circle. Masuk rumah, masuk rumah. Masuk zon, cacing. Biar aku drive. Okey, aku ada bekalan. Okey. No. Terima kasih. Yes sir, musuh tewas. Tolong, aku kepung. Ah, aku kena tembak. Okey, ambil perhatian.
โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับแพ็กเสียงทั้ง2แพ็กเสียงนะฮะส่วนตัวแล้วผมก็แน่นอนแล้วผมฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้จะใช้ยังไงดีก็ประมาณนั้นละกันนะฮะสำหรับแพ็กเสียงในวันนี้นะจริงๆก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นทางด้านของ Forest Treasure นะครับซึ่งผมก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะแล้วผมก็คงไม่ได้สุ่มหรอกเอาจริงๆมันก็โอเค นี่ขนาดบอกว่าไม่ได้สุ่มเนี่ยสักรอบก็ได้สักรอบก็ได้แม่งเลย สักรอบสักรอบสักรอบพอเป็นพิธีพอเป็นพิธี แต่แน่นอนแหละก็เป็นชุดที่ก็โอเคอ่ะก็น่ารักดีน่ารักดีก็แล้วแต่คนชอบออกแนวเหมือนชุดเกลิวแบบสีสันลวดลายเยอะแยะนิดหน่อยนะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบสายแบบเนียนหรือเกลิวเนี่ยอันนี้ก็ ไม่น่าพลาดนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ข้ามสักหน่อยได้ไหม ให้แบบปลื้มปริ่มเนี่ย ไม่สินะ โอเค ไป ขอแบบสวยๆเอาแบบ ชุดเลยได้ไหม ขอเยอะไปไหมไม่หรอก ได้กระถางต้นไม้ที่ห้อยไปเนี่ยใช่ที่ห้อย โอเครู้เรื่องตามนั้นนะฮะแล้วอีกกระดานหนึ่งคืออะไร โอ้ลืมไปว่ามันมีของพวกนี้อยู่ด้วยดีกว่าอีกกระดานหนึ่งมีชุด Clockwork นะครับซึ่งผมมีหมดแล้วแต่ชุดนี้ยังไม่มีมันเป็นชุดที่ต้องสุ่มเอาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมแต่ก็ตามนั้นแหละฮะก็สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้